สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ สำหรับตลาดหุ้นไทยในวันนี้ของเรา เราคาดว่าน่าจะผันผวนอยู่ในกรอบมีโอกาสย่อตัวลงนะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ เรื่องของประเด็นสถานการณ์ในกรีซเนี่ย ก็พบว่ามีความคืบหน้าในทางที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากตัวสภาเนี่ยได้มีการอนุมัติตัวมาตรการ ตามที่ชาติตะวันตกเรียกร้องนะคะ ก็ คิดว่าทางรัฐบาลกรีซเนี่ยก็จะนำมติของสภาเนี่ยเพื่อไปขอ ที่บรรลุข้อตกลงเนี่ยไปขอเงินช่วยเหลือจากทางกลุ่มเจ้าหนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนั้นก็คงต้องจับตาดูต่อไปสำหรับกรีซเนี่ย ในเรื่องของการขอเงินช่วยเหลือเนี่ยถ้าถ้าอนุมัติตามที่เจ้าหนี้ต้องการเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าเรื่องของความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องติดตามต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าในส่วนของประชาชนที่โดยส่วนใหญ่แล้ว ลงประชามติในรอบที่แล้วที่ที่ไม่เห็นด้วยกับตัวมาตรการรัดเข็มขัดเนี่ยย่อมเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะจากข้อตกลงดังกล่าวนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงจะมีสถานการณ์ที่ไม่สงบเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ แล้วก็จะอาจจะทำให้การเจรจาเนี่ยอาจจะมีการสะดุดตัวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ คงต้องติดตามความคืบหน้าต่อนะคะสำหรับกรีซไม่ใช่ประเด็นที่จะสามารถจบอย่างเบ็ดเสร็จนะคะ เราคาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ในส่วนของ ทางจีนเองเนี่ยเมื่อวานนี้ จี ดี พี ที่ออกมาถือว่าดีกว่าคาดนะคะ ก็น่าจะช่วยคลายความวิตกกังวลในตลาดหุ้นจีนไประดับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นต่างชาติตัวตัว factor ที่มาจากข้างนอกเนี่ย ในเรื่องของกรีซกับจีนเนี่ยอาจจะผ่อนคลายลงในระยะสั้นนะคะ แต่ว่าในประเด็นที่น่าสนใจที่เป็นผลมาจาก ภายนอกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันดิบนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยดิ่งตัวลงไปค่อนข้างแรงนะคะ ทั้งในส่วนของ Brent แล้วก็ตัว NYMEX นะคะ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ หลังจากเรื่องของข้อตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยบรรลุไปเมื่อวันก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งก็ทำให้มีการคาดการณ์เรื่องของการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรการส่งออกน้ำมันของอิหร่านเนี่ยคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันสิบหก นะคะ ก็ความกังวลใจที่เข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสร้างแรงกดดันให้กับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันเนี่ยของทางสหรัฐเองเนี่ยที่เพิ่มขึ้นก็เป็นแรงกดดันอีกส่วนหนึ่งนะคะ เข้ามาในตัว ราคาน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็คิดว่า น่าจะส่งผลกระทบต่อหุ้นพลังงานบ้านเรานะคะ ในส่วนของ บ้านเราเองเนี่ยคิดว่าหลังหลังจากนี้คงหันกลับมาโฟกัสในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนมากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยทางฝ่ายก็มองว่าตัว consensus ที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะเห็นการปรับประมาณการลงหลังจากผ่านฤดูการประกาศผลประกอบการไปเรียบร้อยแล้วในเดือนหน้านะคะ ก็จะมองว่าเป็นแรงกดดันต่อภาพโดยรวมของตลาดทำให้ยังมองมีความเสี่ยงทางลงอยู่นะคะ ในระยะสั้นๆเนี่ยมองแนวต้านของรอบนี้เนี่ยที่เดิมนะคะ แนวต้านเดิมที่เราให้ไว้มา สองสาม วันแล้วนะคะ หนึ่งสี่เก้าห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้า จุดนะคะของรอบนี้ แต่ว่า การย่อตัวลงในวันนี้เนี่ยไม่ควรจะย่อต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดนะคะในส่วนของหุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะเมื่อวาน Take Profit ตัวพฤกษา Real Estate ออกไปทำกำไร สี่จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะคงเหลือถือสถานะตัว Platinum แล้วก็ตัว เอส เอฟ ไว้นะคะ หุ้นที่มีโอกาสครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ มีหลายตัวทีเดียวนะคะ ยู เอ็ม ไอ พี เอ เอฟ นะคะ Life นะคะ อี ไอ ซี พี เอ อี นะคะ ที ที เอ วอ สาม นะคะ อี ไอ ซี วอ หนึ่ง ชูโอ นะคะ เค ซี เอ็ม ธนา แอล ดี ซี เอ็น ซี แอล แล้วก็ ทาแพ็ก วอ สอง นะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นนะคะก็เมื่อวาน exit ตัวบ้านปูออกไปที่ราคาเปิดนะคะแล้วก็ในส่วนของ สถานะตัวอื่นๆถือต่อนะคะ Platinum นะคะพฤกษา Real Estate นะคะ ที่มีจุดทำกำไรที่สูงกว่าหน้าแรกเล็กน้อยนะคะที่ ยี่สิบหกบาทห้าสิบ นะคะก็ยังคงถือรอทำกำไรอยู่นะคะแล้วก็ราชบุรีเซ็นเทลถือสถานะต่อนะคะ ในหน้าของหุ้น เอส บี แอล บ้างนะคะตัว short sell เนี่ยเมื่อวาน K-Bank เนี่ยราคาปรับลงไปก่อนนะคะก็ทำให้เราเข้า short ไม่ได้นะคะที่จุด short ของเราที่กำหนดไว้เมื่อวานนี้นะคะก็คงเหลือถือสถานะ short sell ตัวปตท.สผ.นะคะแล้วก็ตัว วี จี ไอ ต่อค่ะปิดประชุมในส่วนของลูกค้าตลาดหุ้นค่ะ